นี้เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงการเปลี่ยนหน้าจอนะครับ การเปลี่ยนตัว Theme ของที่เราสร้าง LMS ไว้นะครับอันดับแรกเดี๋ยวผมลองเข้าตัว LMS ของบริษัท Learnmore นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเว็บไซต์ของ Learnmore EduTech นะครับ ก็พอหลังจากเข้ามาเสร็จแล้วนะครับ เราจะเข้าไปเรียนในระบบของ e-learning ใช่ไหมครับ เราก็มาที่ e-learning นะครับ พอมา e-learning เนี่ยนะครับ คือตรงนี้ครับที่เราเรียกว่า background เนี่ยที่เราจะทำการเปลี่ยนคือรูปตัวนี้นะครับ ในการล็อกอินเข้าไปในรูปแบบของฐานะแอดมินนะครับ แล้วเราก็จะทำการเปลี่ยนรูปภาพนะครับ ผมก็มาล็อกอินเสร็จเรียบร้อยปุ๊บนะครับ ผมมาที่บริหารไซต์นะครับ พอมาบริหารไซต์เสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ผมจะจัดการกับอะไรครับ ผมจะจัดการกับหน้าเว็บนะครับ ถ้าจะจัดการกับหน้าเว็บ ผมก็มาเลือกที่แสดงผลเว็บไซต์นะครับ เลือกเสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วเรามาที่รูปแบบเว็บ แล้วก็มาเลือกคำว่า more ครับ คลิกปุ๊บเลือกว่าอยากได้ Theme ของ text สีอะไร ลิงก์สีอะไร background color สีอะไรนะครับ จนมาถึงคำว่า background image เห็นไหมครับ ตอนนี้ background image ของผมคือตัวนี้นะครับ ก็ถ้าอยากเอาออกก็คลิกเอาออก ถ้าอยากเพิ่มก็กดเพิ่มนะครับ เลือกแล้วก็อัปโหลดเพิ่มเติมก็แค่นั้น เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็จะสามารถได้ background ตามที่เราต้องการ โอเคนะครับ วันนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมไปว่าพอทุกครั้งหลังจากเกิดการเปลี่ยนแปลงเราให้คลิกคำว่าบันทึกการเปลี่ยนแปลงนะครับ background ตัวนี้ก็จะหายไปนะครับ ขอบคุณมากครับ